มอง มองด้วยหางตานะคะ มองด้วยหางตา สงสัยอะไรครับท่าน สงสัยอะไรครับ
อืม อืม
อืม
อะไรลูก
สงสัยอะไรครับ
อันนู้นกินนมมายังลูกเนี่ยน้องกินนมมายังตาไม่อยู่กินนมกินนมมายังลูก
ยังเลย
ไปพาตาไปกินนมไปกินนมไหมลูกไปกินนมก่อนไปไปไหม นอนต่อแล้วครับโอ้เห็นตามานอนอย่างนี้เลย
โอ้ตาตาตาโอ้โอ้
โอ้ย อืม อันนี้มานี่มานี่มานี่ไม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 ่นอนนี่นอนนี่เห็นตามานอนตึ้งเลยเห็นตามานอนตึ้งเลย เออ เออ
เมื่อกี้น้ำจิ้มไหล
เออ โอเค โอ้เห็นตามานอนอย่างนี้เลยเนาะ หลับแล้วตามาอยู่หลับแล้ว ตามาถึงหลับเลยเห็นไหมเนี่ย คิดถึงตา พอตามาถึงนอนหลับเลยหลับตาปีเลยก็นี่ เออ
เขา เขาไม่ค่อยชอบนะเนี่ย คนเนี้ย เออ นี่นะคะน้ำฝน <laughs> ไม่พอใจ
ไม่พอใจบอกลูกว่าตามารับน้องบอก
เขาไม่พอใจว่าคุณตาน่ะมาอยู่กับน้อง น้ำฝนเมื่อกี้เตะเลยนะคะ <laughs> ดูดู สะบัดนะคะสะบัด เออ เออสะบัดแรง นี่นะคะ ไม่พอใจหูตั้งแล้วนะคะ เอ้ย
ฝนให้ฝนไม่เอาไม่เอาฝน่
<laughs> นี นี่ เออ อิจฉาน้อง
แต่ตั้งห้าวันคือ
อิจฉาน้อง อิจฉาน้อง
อิจฉาน้องบ่ลูก
ก็ปกติคุณตาอยู่กับน้องฝนไง
อืม
แต่ตอนนี้คุณตามาดูแลสงกรานต์
เดี๋ยวตาเราต้องสองนั่นแหละต้องสองนั่นแหละโอ้ย
อืม
ตาก็รักน้ำฝนเหมือนกันล่ะลูกเดี๋ยวตาดูน้องก่อนตาดูน้องก่อน โอ้รู้จักอิจฉากันด้วยเนาะของเองนี่ก็เหลือเกินเลย
<chuckles>
เออตารักเองเหมือนกันนะลูกตารักหนูเหมือนกันแหละ
นี่
เอาน้ำฝนไม่เอาไม่เอาน้ำฝนไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
อันนี้
หมดเลย
ฝนไม่น่ารักเลยนู่น